ต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะเพื่อนๆ หรือว่าเมื่อก่อนนี้เขาจะเรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าต้นไทรใบกลมนะคะเพื่อนๆ ต้นเขาจะกลมๆน่ารักนะคะใบนะคะ คือใบอะลักษณะใบเขาจะกลมๆน่ารักน่ามอง ก็ นิยมเอามาทำเป็นบอนไซหรือว่าไม้กระถางอย่างนี้นะคะ ค่ะ ชอบแดดนะคะ พอสมควรนะคะ ก็คือว่า ตั้งไว้ ใน ที่ที่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ หรือว่าถ้าอยู่ในร่มเราก็เอาเขามาตากแดดซะหน่อยบ้างนะคะ เพื่อความแข็งแรงเพื่อความเจริญเติบโตของเขานะคะ รดน้ำนะคะ รดน้ำก็ เขาว่าไม่ต้องรดเยอะก็ได้นะคะ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งประมาณนี้นะคะ ใบกลมน่ารักเชียวเพื่อนๆ ค่ะ เขาว่าปลูกง่ายด้วยนะ เพียงแค่เอากิ่งที่ตัด แต่งของเขาแล้วอะเอามาปักดินนะคะ อย่าให้ดินแน่นเกินนะ อย่าให้หลวมเกินนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นง่าย ที่ดูข้อมูลมานะคะ สวยเชียว ความหมายดีด้วยนะคะ เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกกันด้วยนะคะ ช้อนเงินช้อนทอง ช้อนความ โชคดี รับเฮงนะคะ ค่ะ ใบกลมน่ารักเชียว วันนี้มา ที่ร้านพิมพ์งานนะคะ พิมพ์เอกสาร ก็เลยเห็นน่ารักดีก็เลยขอ ถ่ายคลิปนิดนึงนะคะ